หยิบหยิบเลยหยิบเลยอยากหยิบตัวไหนหยิบหยิบมาหยิบเออ มึงช่องน้ำ
คนละเบอร์คนละเบอร์ คนละอันคนละอันทุกคนได้หมดทุกคนได้หมด เอาใครยังไม่ได้ ทุกคนทุกคน You too, you too. What is except you, darling?
พี่จับสองอัน
ทุกคนอันเดียว
น้ำหวานนะ
ไม่เกี่ยวใครไม่มาไม่เกี่ยว ใครยังไม่ได้จับ ไม่ไม่ไม่
มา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 จับมาจับ ไม่เพชรไม่เพชรจับ จับ
ใครยังไม่ได้เดี๋ยวก่อน
โดนเอามา
You too.
จับยังเนี่ย
Darling for Lorenzo.
Lorenzo.
เดี๋ยว
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่การเปิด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  Open, open, open. Four, four. 400 400ใครได้ไรมีใครได้เยอะมีใครได้เยอะ
How many you have? You think you're gonna get better in mathematics now? How many? How many?
900 900.
เท่าไหร่เท่าไหร่500เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ใครเท่าไหร่ How much?
900.
How much? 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 1,000. 1,000. ได้แบงค์พันแบงค์พัน How much? How much? 600 600เท่าไหร่ เท่าไหร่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 
800
800โอ้โหได้เท่าไหร่
900
900โอ้โหพี่หนอม300พ่อลุงหอมได้เท่าไหร่แปดอ้าว เท่าไหร่เท่าไหร่
7ค่ะ
7ค่ะเท่าไหร่ห้าโอ้โหแม่ได้เท่าไหร่เจ็ดพี่หนอมสามโอ้โห ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานสา ให้ลูกให้หลานสาเออโอ้โห ขอบคุณที่หลานนะเจเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเออ happy happy ทุกคน My God, my God.